โรงเรียนนวัตกรรมเทคโนโลยีการขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่อนาคตที่ดีกว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลสายคำด้วง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพาด นำเสนองานผู้ขับเคลื่อนระบบ OBEC Content Center ระดับสถานศึกษา ด้วยรูปแบบการบริหารงาน Team Model 2CTS วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อส่งเสริมพัฒนาครูในการใช้สื่อ OBEC Content Center 2. เพื่อขับเคลื่อนทีมโมเดล 2CTS ด้วยกระบวนการวงจร Deming PDCA 3. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้สูงขึ้น กระบวนการในรูปแบบทีมโมเดล 2CTS มีดังนี้ T Technology การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน E Evaluation การวัดประเมินผลที่หลากหลาย A Activity การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ M Monitor การนิเทศติดตาม จากการใช้รูปแบบการบริหารทีมโมเดล 2CTS ส่งผลให้โรงเรียนบ้านลำพาดมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้นในทุกกลุ่มสาระ และผลคะแนนการทดสอบระดับชาติ O-NET สูงกว่าระดับประเทศ และเพิ่มสูงมากกว่า3%เป็นลำดับที่ 6 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขต 3